สตรอเบอรี่ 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 ที่คุณเห็นสตรอเบอรี่เยอะขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะเมิง
สะเมิง อำเภอที่อยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอำเภอที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 เมตรเห็นจะได้ มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ แต่เป็นถิ่นที่คนไทยลื้อเข้ามาอาศัยอยู่มากที่สุด และสันนิษฐานว่าคำว่าสะเมิง มาจากสำเนียงของชาวไทยลื้อ ที่พูดคำว่าสามเมืองเป็นสะเมิง คำว่าสามเมือง หมายถึงการอพยพเข้ามาตั้งรกรากของชาวไทยลื้อและกะเหรี่ยง ในสมัยก่อนที่เข้ามาอยู่บนพื้นที่นี้ถึง3หมู่บ้าน แต่ที่จริงยังมีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่ง คำว่าสะเมิงมาจากภาษากะเหรี่ยง ที่แปลว่าแสงสว่างก็ได้
อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าสะเมิงเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะสำหรับการปลูกไร่สตรอเบอรี่สำหรับเมืองไทยนะคะ จนได้รับการขนานนาม หรือว่าจะเป็นคำขวัญของเขาก็ได้เลยนะคะว่าสตรอเบอรี่รสเยี่ยม ภูเขาสูงเทียมฟ้า ดอกไม้พันนานาบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นไงคะข้างหลังเหมือนไหมคะ
แต่สะเมิงไม่ได้มีดีแค่นั้น สะเมิงยังมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีของดีซ่อนอยู่
เช้านี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านแม่ตุงติงค่ะ ความตั้งใจนะคะของเราที่อยากมาที่นี่นี่นะคะ เพราะว่าเราอยากมาใช้ชีวิตแบบ farmer ในรูปแบบของชาวไทยภูเขาค่ะ เพราะว่าเรารู้มาว่าชาวไทยภูเขาที่นี่นะคะเขามีการปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ 100% ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นคนชอบกินผักมากๆ ยิ่งผักที่แบบปลูกสดๆแล้วเก็บมากินเนี่ยนะคะ มันจะมีความหวานความกรอบด้วยตัวมันเองเดี๋ยววันนี้นี่นะคะอยากจะชิมมากๆเลยค่ะ ว่าผักที่นี่นี่นะคะแบบปลอดสาร 100% เนี่ยจะอร่อยขนาดไหน
บ้านแม่ตุงติง เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง หมู่บ้านนี้มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการทำฟาร์มโดยเฉพาะ นั่นคือโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตุงติง หรือพูดอีกอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ก็คือที่นี่มีโรงเรียนสอนการทำฟาร์มให้แก่ชาวไทยภูเขานั่นเอง แล้วทำไมต้องมาตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนี้ด้วยล่ะ คิดเหมือนเราใช่ไหม เราเลยไปถามชาวบ้านมา เขาเล่าให้เราฟังว่าในอดีตพื้นที่นี้ถึงแม้ว่าจะมีป่าไม้ที่สมบูรณ์ก็จริง แต่ตัวพวกเขาเองก็ไม่รู้วิธีการทำเกษตร จนประมาณปี 2540 สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จมาและจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างขึ้น ชาวบ้านที่นี่ก็เลยทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะกับพื้นที่สูง และเรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องจนผลผลิตออกมางอกงามขนาดนี้ เห็นไหม และที่สำคัญเป็นแบบเกษตรอินทรีย์ด้วย
สดมากเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบุกสวนกันนะคะ เพื่อดูวิถีชีวิตแบบ farmer นะคะ ของเกษตรกรที่นี่นะคะ ซึ่งเขาจะปลูกผักอินทรีย์แบบ 100% ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะคะ และอยากจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ พืชผักของที่นี่นี่นะคะ ไปทำอาหารกันด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมีพ่อเสงี่ยมนะคะนำทางเราไปที่ฟาร์มนะคะพ่อเสงี่ยมเป็นเจ้าของฟาร์มแสนคำนะคะ ที่บ้านแม่ตุงติงเนี่ยแหละค่ะ ที่นี่มีปลูกอะไรบ้างไหมคะ
หลากหลายครับ
หลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ครับหลากหลายครับนี่อ้อยครับ
อ้อย
คะน้าเม็กซิโก
คะน้าเม็กซิโก
ครับ
อู้ไม่เคยกินเลยค่ะมันส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรกันคะ
ใช่เขา บางคนเขาว่าชูรส
ผักชูรส
ผักชูรส ไซโยเต้
ไซโยเต้
ครับฟักแมวเนี่ย
อ๋อฟักแมว
ฟักแมวครับ
อ๋อเขาเรียกว่าไซโยเต้ใช่ไหมคะ
ไซโยเต้ครับต้นไหน
ต้นไหน
ครับ
ชื่อต้นไหน
ลูกไหน ลูกไหนลูกไหน
อ๋อลูกไหนลูกไหน
ลูกไหน
<laughs> ลูกไหนลองหาสิคะลูกไหนนี่ไงคะลูกไหน
<laughs> ลูกไหน
นี่เป็นอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือแบบเด็ดแล้วกินได้เลยเพราะว่าที่นี่ปลอดสาร 100% นะคะ
มีคนเคยมาถามว่าพ่อนี่ต้นอะไรไหน
ไหน
ต้นนี้แหละครับไหน
ไหน
ต้นนี้แหละครับ
<laughs> ต้นไหนคะ
<laughs>
นี่ได้ฝรั่งมากินแล้วหนึ่งลูก อยากให้ดูว่าแบบโอ้ สวยน่ากินมาก เห็นแบบปลูกผักเยอะขนาดนี้คุณพ่อไปเรียนที่ไหนมาไหมคะ
หลักๆนี่นะครับจะเรียนที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์
ครับที่ฟาร์มตัวอย่างเรียกแม่งติงเนาะ
ม อ๋อ
ฟาร์มตัวอย่างครับ
แบบมาทดลองปลูกเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับมาทดลองปลูกเองทดลองปลูกทุกวันเนี้ยใช้สารเคมียังไม่พอกินเลยแต่มาทำอินทรีย์แถม
มันจะพอกินได้ยังไงใช่ไหมคะ
สู้แมลงไม่ได้หรอก <laughs> เอาว่าไปดูสวนพ่อเลย ไม่มีเลยไม่มีสารเคมีไม่มี ยาฆ่าหญ้าไม่มียาคุมหญ้ากบเขียดผึ้งนะมี
คือ
นก เนี่ย
สัตว์ทุกตัวคือช่วยในเรื่องของการเติบโตอุดมสมบูรณ์หมด
ครับ ช่วยนะครับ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 ผม
แสดงว่าใช้วิธีการธรรมชาติแบบ 100% จริงๆเลยค่ะอันนี้รับรองว่าปลอดภัยชัวร์ค่ะ
ครับ ปลอดภัยครับ
พ่อเสงี่ยมเจ้าของไร่บอกแล้วว่าอยากกินอะไรให้เราไปเก็บกินได้เลย เราก็เลยเก็บผักจะไปทำอาหารเย็นนี้ค่ะ เมื่อพ่อเสงี่ยมรู้ว่าเราจะไปทำน้ำพริก พ่อเสงี่ยมก็ให้เราเอาสิ่งนี้ไปด้วย นั่นก็คือ รถด่วน
คือรถด่วนเนี่ยอยู่ในกอไผ่นะครับแล้วก็ตัวนี้มันแก่แล้ว
ค่ะ
เราก็มาต้ม
ต้ม
แล้วไปตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกได้เหรอคะ
ครับตำน้ำพริกนะครับตำน้ำพริกได้ ถ้าไม่ตำน้ำพริกเอาไปคั่ว
คั่ว
เอาไปทอด
ให้มันกรอบๆใช่ไหม
ให้มันกรอบๆมาอร่อยครับครับ
ขอบคุณมากนะคะพ่อเงี่ยมที่ให้กับข้าวไปทำเยอะเลยค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเมนูจากผักที่เราเก็บแล้วนี่ค่ะ พ่อเงี่ยมให้มา
รถด่วน รถด่วน
ตอนนี้นะคะผักน้ำพริกมาพร้อมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างค่ะ เราจะมาหาวัตถุดิบอีกหนึ่งอันที่นี่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ไก่นะคะอันนี้เรามาให้อาหารไก่ก่อนค่ะนี่ ไก่ที่นี่นะคะเขาจะเป็นไก่อารมณ์ดีนะคะเพราะว่าเขาจะเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติเลยค่ะอย่างอาหารที่กินก็จะเป็นกล้วยเป็นอะไรที่เราหาได้ในครัวเรือนนะคะก็จะมาสามารถให้อาหารไก่ได้เลยนี่ค่ะเจอแล้วค่ะวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างของเรานะคะก็คือไข่ไก่ค่ะเลี้ยงกันแบบธรรมชาตินะคะจริงๆการเลี้ยงไก่แบบธรรมชาตินะคะข้อดีหนึ่งอย่างเลยก็คือเราจะปลอดสารเคมีแบบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นมื้ออาหารของเราวันนี้เนี่ยนะคะก็คือปลอดสารเคมีแล้วก็ปลอดภัย 100% เลยค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ไข่ไปกินนะคะปลอดภัยแบบ 100% แล้วก็ให้มาดูวิธีการเลี้ยงไก่แบบธรรมชาติด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่ได้มาทั้งหมดแล้วเราก็จะมาเริ่มทำอาหารกันเลย เริ่มจากไข่ปาล์มนี่เลยค่ะวัตถุดิบชั้นดีไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่อารมณ์ดีที่เลี้ยงโดยธรรมชาติ
นี่สุกแล้วอันนี้
เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกันต่อกับน้ำพริกรสด่วน
นี่น้ำพริกรสด่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะ
นี่ทีเด็ดของเราเลยค่ะผักสดๆปลอดสารพิษ มื้อนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้เวลาที่จะไปชิมฝีมือตัวเองแล้วค่ะจะกินได้ไหมนะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูมื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะจะบอกว่าทำเองหมดเลยแต่ว่าสูตรเป็นคนของที่นี่นะคะแล้วก็ที่นี่เป็นเมนูทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของบ้านแม่ตุงติงค่ะนี่ไข่ป่าเมื่อกี้ทำเองเลยนะเดี๋ยวขอชิมรสชาติรสมือตัวเองหน่อยละกันนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวอร่อยค่ะ อุ๊ย ฝีมือแล้วก็เข้าขั้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผักที่เก็บมาจากสวนเองกับมือเลย หวานกรอบ
คุณคิดว่าคลิปนี้จะจบแค่นี้แล้วสินะ จะบอกว่ายังไม่จบ เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่การทำฟาร์มนะ แต่มีงานคราฟต์เก๋ๆเท่ๆด้วย ไปค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูงานคราฟต์เช้านี้ เรามาอยู่ที่พระธาตุดอยนกค่ะ เป็นอีกสถานที่ที่ไม่ควรพลาด ถ้าใครมาสะเมิง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านศิลปะงาน handcraft นะคะของบ้านแม่ตุงติงค่ะ จะบอกว่าที่นี่เขามีการทอผ้านะคะแบบดั้งเดิมด้วยนะคะ อย่างลายผ้าที่เราถืออยู่นี่นะคะ เป็นลายผ้าเกล็ดเต่านะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้นะคะ เราเคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าลายเกล็ดเต่า ดูได้จากลายที่ทอนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีรอยนูนนะคะ เหมือนหลังเต่า เขาก็เลยเรียกว่าลายเกล็ดเต่า แล้วก็มาเล่นลูกเล่นด้วยสีสันที่แบบน่ารักน่าซื้อนะคะ จะบอกว่าผืนหนึ่งนี่นะคะ เห็นประมาณแค่นี้นะคะ 30 เมตรเนี่ยใช้เวลาทำเกือบเดือนเลยนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยละเอียดมากจริงๆ คุณแม่เริ่มทอผ้ามานานหรือยังคะ
20 กว่าปีนะเจ้า
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนไหมคะก่อนที่จะมาทอผ้า
ทำไร่ทำสวนเมื่อก่อนนะ สมเด็จพระองค์ท่านส่งครูมาสอนแม่เขาเจ้า เลยให้แม่เขาทอผ้าเป็นอาชีพเสริมเจ้า 35 ครัวเรือนเมื่อก่อนนะเจ้า
อย่างผ้าผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ผ้าผืนหนึ่งนี่เป็นเดือนเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นลายเฉพาะของที่เลยไหมคะ
เจ้าเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเจ้ามาจากอันศูนย์ศิลปาชีพแม่ตุงติงนะเจ้าท่าลายอย่างนี้เนาะเจ้า
นอกจากการทอผ้าสวยๆแล้ว บ้านแม่ตุงติงยังมีงานคราฟต์เท่ๆ อย่างศิลปะการทำมีดด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็มาดูศิลปะงาน handcraft อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ต้องบอกว่าเท่มาก นี่ งาน handcraft ที่เราจะพามาดูนะคะนี่คือการตีเหล็กทำมีดค่ะ แต่ว่าจะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างเนี่ยนะคะ แค่เห็นรูปลักษณ์แล้วนะคะ ก็อยากเรียนอยากลองไปสัมผัสแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มาทำกับปีแรกปี41ทำดาบถวาย สมเด็จแม่เลยแม่ก็ให้ทุนให้อะไรเนาะเราไปเลยทำกัน
เล่มหนึ่งนี่ทำใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณวันหนึ่งนะ
วันหนึ่ง
ต่อเล่มเนี่ยมันมีสวยงามแล้วก็ใจรักว่าทำเหล็กดีกว่าทำไปมีสอนที่นี่ก็สอนได้ที่ดอยสะเก็ด4ที่พอไปสอน
ถูกไหมคะจริงๆเราต้องตีให้แรงกว่านี้ใช่ไหมคะ พอตีไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปเผาต่อเหรอคะจริงๆเผามาแล้วก็มาตีนะคะ ทำไมเราตีเราแบบไม่ขยับอะไรเลย
ส่วนใครที่อยากจะมาเรียนตีมีดก็มาเรียนได้นะคะกับลุงเทียนและลุงเปี้ย สองนักเรียนรุ่นแรกของฟาร์มตัวอย่างค่ะที่มีทั้งใจรักความอดทนและหลงไหลในการตีมีดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ งานคราฟต์สุดท้ายที่เราตั้งใจอยากจะพามาดูอยากจะบอกว่างานชิ้นนี้นะคะต้องใช้ศิลปะเฉพาะตัวและการอดทนฝึกฝนจริงๆค่ะ
อันนี้ทำมานานยังคะ
7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้วเหรอคะทำไมถึงเริ่มที่จะมาแกะสลักไม้เหรอคะ
มันเป็นอาชีพเสริมครับ อาชีพหลักก็คือเป็นเกษตรกรอะไรนะครับ
อย่างผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยนะคะก็คือเราออกแบบเองหมดเลยไหมคะ
ออกแบบเองบ้างครับ
อย่างชิ้นหนึ่งนี่ใช้เวลาทำงานนานไหมคะ
2 เดือนครับ
2 เดือน
แล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ถ้าชิ้นใหญ่ก็นานหน่อย
แต่ว่าอันนี้คือละเอียดมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบมันเจ๋งมากๆนะคะก็คือผลงานหลายๆชิ้นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะส่วนใหญ่เป็นผลงานของเกษตรกรนะคะ
ในหมู่บ้านแม่ตุงติงค่ะที่เขาใช้เวลาว่างเนี่ยนะคะมาฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ที่ฟาร์มตัวอย่างค่ะเพื่อทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
ใครจะไปคิดนะคะว่าเป็นผลงานของเกษตรกรที่นี่สุดยอดมาก อันนี้แอบมาให้น้องสอนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าก่อนจะมาทำเนี่ยเราจะต้องมี skill การวาดรูปนิดนึง แต่แบบ skill การวาดรูปของเรามันแบบ แทบจะเป็นศูนย์เลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะว่าอาจจะวาดลายไทยแบบน้องเขาไม่ได้อะ
การแกะสลักไม้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันต้องใช้ทั้งความอดทน และก็ความตั้งใจค่ะ เพราะเวลาเราตอกไม้ลงไปเนี่ยนะคะ มันจะต้องทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ ถ้าเราออกแรงผิดนิดเดียวเนี่ยนะคะ มันก็จะเบี้ยวไปเลย
คือจริงๆเมื่อกี้ที่น้องทำอ่ะเราคิดว่าแบบมันง่ายนะเราน่าจะทำได้แต่พอมาทำจริงๆมันไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่า มันต้องใช้แรงนิดนึงด้วยแล้วมันก็จะต้องแบบ มีอารมณ์ศิลป์นิดนึงอ่ะเพราะไม่งั้นแบบว่าปลาตรงเนี้ยมันก็จะดูแบบเบี้ยว
เห็นผลงานตัวเองแล้ว ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ทำมาได้ตั้งเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ แต่ก็คือทำแค่นั้นเนี่ยนะคะ ก็ออกแรงเยอะมาก แล้วก็รู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ เข้าใจเลยว่าศิลปะชิ้นนี้นี่นะคะ ต้องเป็นศิลปะเฉพาะตัวของคนทำจริงๆ แล้วก็ต้องมีใจรักด้วยนะคะ เพราะว่าการอยู่กับงานศิลปะที่ลงรายละเอียดเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยนะคะทำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย และแล้วทริปนี้ก็ได้จบลง การเดินทางครั้งนี้ทำให้เรารู้จักประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิม ผ่านเรื่องราวของสถานที่และผู้คนที่ได้เจอ ในทุกพื้นที่มีวิถีชีวิตและมีความสุขในแบบของตัวเอง เราอาจจะบันทึกทุกอย่างมาให้ได้ไม่หมดหรอกนะ เพราะเราอยากให้คุณลองมาบันทึก และสัมผัสด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณจะหลงรักประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนที่เราเป็น